นะครับกลุ่มควันควันจะลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับควันจะลอยขึ้นสู่ที่สูงสมมติว่าเราอยู่ในห้องนะครับเราก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยนะครับตักอากาศเห็นไหมครับข้างหลังลุกขึ้นดูได้นะน้องเรายืน ถ้าเรายืนเราก็จะได้รับกลุ่มควันแบบเต็มๆทำให้เรารู้สึกว่า หายใจไม่ออกอาจจะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะหลบกลุ่มควันทำยังไง ก้มอะไร ก้มหัวก้มตัวให้ต่ำใช่ไหม หมอบ หมอบนะครับ เดี๋ยว วิทยากรสำลักอยู่เอาสักครู่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นพัฒนาการของควันไหมครับ เห็นไหม เอาตอบดังๆช่วยกันทำมาหากินเห็นไม่เห็น เป็นต่ำๆเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่เราก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยตักอากาศ อ้าวตักอากาศเห็นไหมตักปุ๊บแล้วก็ครอบหัวทำการเดินไปเดินไป คานไปคานไปออกทางประตูเห็นไหม ประตูอยู่ทางไหนก็ออกไปทางนั้น อย่ากระโดดหน้าต่างนะ เห็นไหมเห็นไหม นะครับถุงพลาสติกตัวนี้มันจะอยู่ได้ถึงประมาณ2 นาที ถ้า2 นาทีน้องๆทีนี้ เอาถังดับเพลิงมานะครับ เหมือนเดิมจำได้ไหมจำได้ไหม จำได้ไหมครับ เป็นน้องผู้หญิงอยู่ปไหนครับ
5/2ค่ะ
ป .5/2 ป .5/2 นะครับการใช้งานของถังดับเพลิงมีกี่ขั้นตอนครับ
4ค่ะ
ขั้นตอนที่1คือ
ดึง
ขั้นตอนที่2คือ
กด
ขั้นตอนที่3คือ
กด
ขั้นตอนที่4คือ
ใส่
ขั้นตอนที่5คือ
ไม่มี
โอ้โหตบมือนะครับคล่องมากเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมจำได้ครับไม่ได้มาตรงมือ อ้าวนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวจะเห็นครูสุภชัยไหมเห็นคุณยกมือนะเนี่ยครูสุภชัยยกมือเอาน้องๆมองนะครับ มองนะตอนนี้ไฟลุกไหม้ที่ถังแก๊สนะครับ พี่สุภชัยนะครับก้มตัวต่ำนะครับช้าช้าช้าสายตามองที่วาล์วมือขวาบิดไปทางนิ้วก้อยนะง่ายไหม มองขั้นตอนที่หนึ่งไม่ใช่ดูไม่ใช่ดู ไม่ใช่ดู นะครู นะครับ จับด้วยจับด้วย ไปหิ้วไป เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้นะครับ2 เมตร2 เมตร2 เมตรชิดพอ2 เมตรแล้ววาง ชิด ชิด นะครับน้องผู้ชายฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่ง เอาเลย เอาไปเอาเชียด ดูอีกถังหนึ่งแดงถังหนึ่ง โน่น โน่นอีกถังหนึ่งอีกถังหนึ่ง ปิดวาล์วแก๊สปิดวาล์วแก๊ส ปิด ก้มใจต่ำในสายตาท่านนะครับปิดเร็ว นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้มัน